ส่วนตัวมั่นใจในผลิตภัณฑ์มาเวลอยู่แล้ว ก่อนจะมาเป็นตัวแทนหลักเลยจริงๆอ่ะก็ดูจากพวกโซเชียลพวก Facebook พวกเว็บไซต์ต่างๆ ก็ดูมาก่อนแล้ว แต่ว่ามีพี่เขาที่หาดใหญ่เขาแนะนำมาเขาว่าอยากลองทำดูไหมแต่ส่วนตัวของผมเองอ่ะคือผมอยากทำแบรนด์ที่ว่าเป็นแบรนด์ของคนไทยอ่ะก็เลยได้มาศึกษากับมาเวลแล้วมาเวลก็ตอบโจทย์ตรงนี้ได้
ช่วงนั้นมาเวลดังมากนะพี่ แล้วก็เป็นแบรนด์เดียวที่แถมเสื้อ แล้วก็แถมสายไฟชอบผมชอบมากตัวนี้ ผมติดเดือนหนึ่งโอ้โหเกือบ100พี่ ช่วงนั้นฮิตมาก เพราะว่าไปถามลูกค้า บางคนอาจจะไม่รู้จักนะ แต่ผมแนะนำเรื่องมาเวลประกันเคลมง่าย เย็นดีเข้าซ่อมได้เร็ว เข้าเคลมเร็วครับ ผมว่าดีมากเรื่องอินเวอร์เตอร์ช่างทุกๆช่างไม่ค่อยรู้เรื่องอินเวอร์เตอร์แต่ว่าการที่มาอบรมวันนี้ได้ความรู้เยอะมากอินเวอร์เตอร์หนึ่งประหยัดไฟด้วยพี่ แล้วก็2มันก็ไม่ค่อยมีปัญหามันเคลมง่ายด้วย ลูกค้าบางคนคิดว่าเคลมยาก แล้วก็จุกจิกกว่าจะได้ของที่จริงไม่ใช่ <laughs> เหมือนแบรนด์ไทยอ่ะมันดีตรงที่ว่าคนไทยเป็นเจ้าของ มันเคลมง่าย ช่างก็อบรมมาอบรมอยู่ตลอดติดง่ายด้วย ออกแบบมาสวย ไม่ค่อยมีปัญหาตั้งแต่ติดตั้งนะไม่ค่อยมีปัญหา
ก็ลองติดตั้งดูลองติดตั้งแล้วก็ผมว่าประทับใจ 1 แอร์ก็คุณภาพดีแล้วก็อย่างทาง support พี่ชาพี่ติ่งด้วย แล้วก็มั่นใจในศักยภาพของแบรนด์ของแอร์แล้วก็การรับประกันด้วย ก็ผมว่าได้เปิดมุมมองการรับประกันอะไรพวกนี้บางอย่างผมไม่ค่อยยังไม่รู้ ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับผมว่า 1 เรื่องเงียบประหยัด แล้วก็อุณหภูมิคงที่มากกว่า fixed speed ผมว่าช่างแอร์ทุกคนผมว่าเรื่องอินเวอร์เตอร์เดี๋ยวนี้มันต้องมาควบคู่ละกับช่าง ผมว่าช่างต้องรู้แล้ว ผมแนะนำว่าประสบการณ์ที่ผมได้ติดตั้งมา ผมว่า 1 ประทับใจ แล้วก็ความเงียบ แล้วก็อย่างการบริการหลังการขาย แล้วก็การประกัน ผมว่าผมมั่นใจแบรนด์นี้ครับ
อยากรู้ก่อนนะครับอยากรู้ก่อนว่าเครื่องปรับอากาศมันมีหลายแบรนด์แบรนด์ไหนที่เราทำแล้วรู้สึกว่าได้ตามที่เราต้องการนะครับชอบอยู่แล้วเริ่มแรกคือชอบอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเป็นประสบการณ์ใหม่ๆในการพัฒนาของงานเครื่องเย็นฮะเครื่องปรับอากาศนะครับผมอยากรู้ให้ได้ว่าแอร์ทำด้วยยังไงเป็นแบบไหนใช้กับห้องแบบไหนทุกอย่างคือการเรียนรู้ฮะอยากได้เรียนรู้มากกว่าครับอยากเรียนรู้ต่อไปครับผมจะไม่มีสิทธิ์สูญในการเรียนรู้ของเครื่องปรับอากาศฮะเพราะว่าอยู่ในจิตใจที่ชอบอยู่แล้วเป็นจิตวิญญาณอยู่แล้วครับเราชอบอยู่แล้วเป็นการขยายงานของทีมงานช่างต่อไปการเรียนรู้ที่มันโตกว่านี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ฝากถึงทางบ้านให้ลองเปิดใจรับตัวมาเวลดูเป็นสินค้าของคนไทย เราช่วยอุดหนุน สินค้าของคนไทยผมว่าดีเนาะมีสินค้าผลิตภัณฑ์ของคนไทยอยากให้คนไทยเนี่ยช่วยสนับสนุนด้วยมาเวลเขาก็ไม่ได้หยุดนิ่งด้วยเขาก็พัฒนาไปตลอดเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นแบรนด์ของคนไทยเดี๋ยวนี้ราคาอินเวอร์เตอร์เองราคาถูกกว่าตัว fixed speed อีกเราสามารถทำกำไรแล้วก็ขายพร้อมติดตั้งได้ก็อยากให้คนทางบ้านลองใช้ตัวอินเวอร์เตอร์ดูเพราะว่ามันประหยัดพลังงานแล้วก็เป็นการสนับสนุนของภาครัฐด้วยทางของตัวมาเวลเองเขาก็พัฒนาสินค้าให้มาดีในระดับหนึ่งครับผมแอร์เองอ่ะมันหนีไม่ได้อยู่แล้วเรื่องการรับประกันหรือว่าเป็นงาน service อ่ะเพราะตรงนี้มาเวลเขาเต็มที่อยู่แล้ว
ต้องลองดูก่อนอันนี้พูดกันไม่ได้ต้องลองดูอยากให้ทุกคนลองว่ามาเวลดีตรงไหนบางทีผมอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกบางทีข้อมูลในเน็ตมันก็ผิดเพี้ยนไปบ้างมันต้องลองครับก็มีความสุขนะเวลาติดแอร์เราหลังจากการติดแล้วลูกค้าชมว่าติดสวยงามอะไรแบบนี้ลูกค้าชอบใจก็มีความสุขแล้ว
แอร์มาเวลไกลๆก็เย็นได้
แอร์มาเวลใครๆก็เย็นได้
แอร์มาเวลใครๆก็เย็นได้
แอร์มาเวลใครๆก็เย็นได้